วันนี้นะคะเทรนด์ของการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลาย ๆ แบรนด์นะคะพยายามที่จะคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเพื่อมาเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ทุกคนกันค่ะ Collagen Star นะคะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งค่ะที่นำนวัตกรรมเกี่ยวกับ COLLAGEN เนี่ยขึ้นมาเสริมสร้างดูแลเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความสวยความงามให้กับทุกท่านนะคะ ส่วนภายในงานนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
Collagen Star คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมใหม่ของวงการ COLLAGEN ในเมืองไทยนะครับ ด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับผสมผสานกับนาโนเทคโนโลยี COLLAGEN ของเรานั้นมีโมเลกุลที่ค่อนข้างเล็กเพียง สองร้อย ดาตัน ซึ่งแตกต่างจาก COLLAGEN แบรนด์อื่น ๆ ที่มีโมเลกุลพันถึงสามพัน ดาตัน COLLAGEN ของเรานั้นจะซึมซับเข้าร่างกายได้ง่ายและเร็วกว่า COLLAGEN ตัวอื่น ๆ ด้วยครับ เราผลิตออกมาในรูปแบบเม็ด เพื่อจะได้ทานสะดวกพกพาง่ายและอร่อยด้วยครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า คุณโบก็หยิบซองขึ้นมาแล้วแกะกินได้เลย หรือแม้กระทั่งรถติดอยู่เงี้ยเราก็หยิบกินขึ้นมาได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องหาน้ำและไม่ต้องฝืนกินด้วยครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็ดูแลตัวเองเหมือนกัน อยากรู้ว่า Collagen Star เนี่ยเฉพาะสำหรับผู้หญิงหรือเปล่า
Collagen Star นี่สำหรับทุกเพศทุกวัยครอบคลุมผู้บริโภคทุก general เลยอะครับ รสชาติจะเหมือนขนมมากกว่ายา เราได้วางแผนไว้ว่าจะมีการประกวด Miss and Mister Collagen Star ครับ เพื่อเฟ้นหาผู้ชายกับผู้หญิงที่มีผิวสวย จะได้มาถ่ายโฆษณากับเรา และได้รับเงินรางวัลด้วยครับ
จริงๆเราก็มีเวลาดูแลตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะแบบไม่เพียงพอเพราะว่าเรารับผิดชอบเยอะเหมือนกัน ยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าทุกวันนี้หน้าตาผิวพรรณเป็นสิ่งสำคัญมากที่เอ่อทุกคนอาจจะมองเป็น first impression เข้ามาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญในส่วนนี้ลำดับแรกครับ ออกกำลังกายดื่มน้ำผักผลไม้หรือว่าการดื่มน้ำสะอาดแล้วก็มีพวกวิตามิน แล้วก็พวกอาหารเสริมเหมือนกันก็อย่าง Collagen Star ก็เป็นลักษณะของเม็ดเล็กๆซึ่งคือผมชอบมากตรงที่ มันทานง่ายแล้วก็ทานได้สะดวกทุกเวลาอย่างเงี้ยทานง่ายมันเหมือนแบบอยู่ในรถเครียดๆเบื่อๆอะไรก็ทานเข้าไปทำให้ผิวหน้าสดใสด้วยชอบมากครับ
แค่งานเปิดตัวในวันนี้นะคะ ก็มีเหล่าบรรดาซุปตาร์มากมายนะคะ มาประชันความสวยงามและความมั่นใจกันสุดฤทธิ์เลยค่ะสำหรับก้าวต่อไปของ Collagen Star นะคะ รับรองว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะ ต้องคอยติดตามดูนะคะ แล้ววันนี้โบต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ